นำกระดาษ A4 นะคะมาวัดนะ วัด21นะ21จ้ะ ด้านความยาวนะคะ21นะคะ21 21นะจ๊ะ21แล้วเราก็พับนะคะ พับนี่แบบ วัดจากมุม5นะคะ5เซน ตรงนี้ก็5นะคะ จากมุมขึ้นไปเนาะ ตรงกลางนี้2นะคะ แล้วเราก็เอา ไม้อันนี้มาทำเลยค่ะ ไม่ยากเนาะ เราขีดไม่โค้ง นี่ก็ได้ก้นแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ก็วัด2นะคะ2จาก ที่เราวัด5ขึ้นไปเนาะเอียงขึ้นไป นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะวัดจากก้นมาเนาะเพื่อนๆวัดจากก้น ให้มันตรง1นะ ไปให้เลข1เนาะ วัดเลข1คือบางคนก็วาดตรงก้นมันไม่เท่ามันไม่เหมือนกันเนาะ อาจจะเกินกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้ได้ทีนี้ก็12 12ครึ่ง12ครึ่ง ขึ้นไปนี้ ได้ 29.2 29.1 ก็จุด2 29.2 ก็29คูณจุด2คูณ2เท่ากับ58.
ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือความด้านข้างแล้วก็ด้านข้างสองข้างแล้วก็ข้างล่างเนาะ มันจะยาว 58.4 นะคะ นี่ความยาวเนาะ ได้แบบแล้ว แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เข็มหมุดกลัดแล้วก็ตัดจ้า แล้วเราก็ตัดนะจ๊ะ นี่คือ อันนี้คือด้านหลังเนาะครูฝนจะ อันนี้เป็นลายด้านหนึ่งนะ ด้านหน้าเนาะ นี่ตัดเสร็จแล้วเราก็ขีดนะคะ ใช้ปากกาก็ได้ขีด ใช้ปากกาหรือดินสอขีดก็ได้ อันนี้ผืนด้านหน้าก็จะเอาแบบลายนะคะ ลายเก๋ๆเนาะ นี่ แล้วก็ขีดนะคะ ขีด เอาผ้าสามชิ้นมารีดนะคะเพื่อนๆนี่ให้มันเรียบเนาะ อันนี้ผ้าไม่พอนะคะ เลยต่อเอาเนาะ ต่อเอา แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะสีขาว เราก็ไปเย็บนะคะ เพื่อนๆเย็บนะจ๊ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เย็บ ไปเย็บกันจ้า ไปเย็บนี่นะ ไปเย็บ นี่ค่ะ ทั้งสองเลยนะ ตัวนี้ด้วย เย็บเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วนี่ไง โอเค หมุดกลัดหรือเนาก็ได้ เย็บเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วนะ ตัดขอบ เนาเสร็จแล้วเราก็เอาไปเย็บนะคะ เย็บตรงนี้เนาะ เย็บนี่นะคะ แล้วก็เหลือตรงนี้ด้วยนะคะ ห้ามเย็บนะ ตรงนี้ต้องเว้นไว้นะ เดี๋ยวจะเอาซับในมาใส่แล้วก็จะต้องเย็บผ้าปิดตรงนี้ด้วยค่ะ เว้นไว้นะจ๊ะ อันนี้เราจะทำซับในเนาะ เราตัดเป็น นี่นะ อันนี้2ชิ้นนะคะ แล้วก็ ข้างบนข้างล่างเนาะ อันนี้ขอบบนล่างเนาะ เหมือนผ้าสีชมพูอันใหญ่ที่เราตัดนะคะ อันนี้จะทำเป็นซับในนะคะ แล้วเราก็เอามา เย็บใส่ตัวนี้นะคะ เนาะ เย็บติดกันนะ 3 ชิ้นนี้นะ ตรงมุมนี้ข้างในก็เว้นไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็บติดกันหมดนะ จะเย็บตรงนี้นะจ๊ะ ฝากนะ ซับข้างในข้างนอกติดกันนะ อันนี้เย็บเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราก็เอาผ้านี้นะคะ จะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ ให้มันสวยงามนะ เราก็พับนะคะ ความกว้างก็เท่ากับขอบตัวนี้ ความกว้างเนาะ กว้าง นี่กว้างนะคะ แต่แล้วเราพับตรงข้างก่อนเนาะไปรีด แล้วก็ความยาวเดี๋ยวเราก็มาวัดเอาเนาะตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไปเย็บนะจ๊ะ นี่เย็บติดกันเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ไปเย็บตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเย็บกันจ้า เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ครูฝนลืมบอกนะ ก่อนที่เราจะใส่สายนะคะ เราจะต้องรีดเย็บตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ไปรีดก่อนนะคะเพื่อนๆรีดไฟอ่อนให้มันเรียบนะจ๊ะ วันนี้ครูฝนไม่ได้รีดนะจ๊ะ นี่ น่าใช้ไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูฝนด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ